เกมเริ่มครับเป็นบีจีปทุมบุกจากขวาไปซ้ายเสื้อ เล่นสั้นให้กับลานิวตรงนี้แล้วได้ 1-0 ครับที่บีจีขึ้นนำโหลูกสูตร โอ้วัฒนชัยไปหลงจังหวะดูว่าเกิดอะไรขึ้นวัฒนชัยงอโอ้โหตรงนี้ ต้องดูว่าทีละ
เข่ากระแทกส้นเท้ายูฮานนะครับ เลยทำให้ กระเด้งไป รวบขา
ก็ดูว่า ชี้ครับเนี่ยครับ ส่งสัญญาณกันอยู่ ด้วยเท้าขวาของลานิวถอยไกลพอสมควรครับย่องย่องย่องมาแล้วนี่ครับคนละมุมเลยครับ 2-0 ที่บีจีทิ้งห่างออกไปสัญชัยช่วยแล้วครับ แล้ว หักข้อให้กับลานิวคืนมาให้อิวฮานฉลับลูกนี้โอ้โห 3-0 จนได้ครับแล้วอิวฮานก็มีชื่อจนได้
โอ้โห เอาจนได้เลยนะครับหลังจากที่
ไหลให้อาโบเสาสองรอแล้วเสาสองรอแล้วจะเลือกเสาแรกตรงนี้อ้าวครับธนนท์ไปพลาด ก็ ตีไข่แตกได้มาทางนครปฐม เปิดด้วยขวาเลี่ยนแล้วเปลี่ยนทางแล้วก็โอ้โห 4-1 จะได้โดยทางธีรพัฒน์แหละครับดาวรุ่งตัวที่2ที่เสาสองนี่ มาเข้าทางของทอนทัน เทนี่ก็ติดนิโคลอส แล้วก็จบเกมเมนว่าฝั่งของบีจีก็มาเก็บ3แต้มได้แล้วครับ
เก็บชัยชนะได้